สวัสดีค่ะ มาพบกับวัชรีพรนะคะ หรือแตงโมนะคะ ในช่อง ND Electric นะคะ ที่จะนำความรู้ประสบการณ์ในด้านความปลอดภัยนะคะ มาเล่าสู่กันฟังกันค่ะ แต่เพื่อนๆนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะรบกวนเพื่อนๆนะคะ กดไลค์แล้วก็กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ก่อนเข้าเนื้อหาหลักนะคะโมจะมาแชร์นะคะสถิติค่ะ ในการเกิดอุบัติเหตุของโรงงานต่างๆนะคะ หรือว่าในโรงงานอุตสาหกรรมนั่นเองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ โมจะเปรียบเทียบกัน สอง ปีกับ สอง ปีหลังหลังจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เพื่อนๆจะเห็นเลยว่าสถิติตัวเลขต่างๆนะคะ ไม่ได้ลดลงเลยค่ะ เพิ่มขึ้นตลอดเวลานะคะ ถึงโลกเรานะคะจะพัฒนา สี่จุดศูนย์ แล้วก็ตาม ยังไงอุบัติเหตุก็ไม่ได้ลดเลยค่ะ หรือว่าเราจะระวังตัวมากแค่ไหนก็ตามอุบัติเหตุไม่ได้ลดลงเลยค่ะ จะเห็นได้ว่า safety สำคัญขนาดไหนใช่ไหมคะ แต่อุบัติเหตุนะคะมันเกิดขึ้นแล้วอ่ะฉันเป็นเจ้าของธุรกิจฉันจะต้องมี safety อีกเหรอ ทุกคนคงเกิดเครื่องหมายคำถามใช่ไหมคะว่าทำไมฉันต้องมี safety อีก โมจะมาแชร์รูปให้ดูค่ะ เพื่อนๆดูรูปนะคะ จะเห็นได้ว่าอุบัติเหตุนะคะฆ่าชีวิตคนตลอดเวลาค่ะไม่ว่าจะเป็นเสียชีวิต แขนหักขาหักเกิดความสูญเสียต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ การมี safety ไว้นะคะ จะเป็นเพื่อความปลอดภัย ถ้าเราเป็นพนักงานหรือว่าเราเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ พนักงานของเรานะคะก็จะมีความราบรื่น มีการราบรื่นในการทำงานมากขึ้น ไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าเย็นนี้ค่ะจะกลับบ้านไปจะได้เจอคุณพ่อคุณแม่หรือเปล่า หรือว่าจะมีชีวิตรอดกลับไปหาครอบครัวหรือเปล่านั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ โมจะมาอธิบายเป็นข้อๆดีกว่าค่ะว่าทำไมเราต้องมี safety สาเหตุอะไรที่เราต้องมี safety นะคะ มาเริ่มเลยค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ เพราะคนเรามีความประมาทค่ะ การที่คนเรานะคะ ไม่รอบคอบ ไม่ได้เอาใจใส่มากขนาดนั้น ไม่มีสติในการทำงานนะคะ ทำให้เป็นสาเหตุแรกๆเลยค่ะ ที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ เพราะฉะนั้นนะคะ เราต้องมีสติ มีความรอบคอบในการทำงาน ไม่ว่าจะทำงานด้วยอะไรก็แล้วแต่นะคะ เราต้องมีความรอบคอบแล้วก็มีสติค่ะ ข้อสองนะคะ ความรู้เท่าไม่ถึงการค่ะ โมยก case study ดีกว่าค่ะ ตัวโมเองนะคะ สมมุติว่าโมไปทำงานที่ใหม่ในโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ ไว้ถึงวันแรกพี่ๆที่จะสอนงานโมเนี่ย เกิด เกิดยุ่งขึ้นมา ไม่มีใครสอนงานโมให้กระดาษโมแผ่นหนึ่งเพื่ออ่านคู่มือในการใช้เครื่องจักรนี้ค่ะ โมอ่านไปแป๊บหนึ่งค่ะ แล้วโมก็อ่ะเริ่มทำงานเลยจะได้ไม่เสียเวลา โมเอามือเข้าไปในเครื่องเลยค่ะ โมมือขาด ขาดไปเลยค่ะงานวันแรก ฉลองไปเลยค่ะมือขาด เราต้องมีความรู้ เราต้องศึกษาเครื่องจักรที่เราใช้ให้มากขึ้น หรือว่า มีความละเอียดรอบคอบมากขึ้นค่ะ หรือว่าให้คนนะคะที่เขารู้ค่ะ ที่เขาเคยใช้เครื่องนี้ค่ะ มาสอนเรา เราไม่เข้าใจเราก็ต้องถามเขาไว้เลยค่ะว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุกับเราไหม มันจะใช้ยังไง มือเราจะขาดจะเสียชีวิตด้วยเครื่องหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะ ต่อมานะคะ ข้อสามค่ะ ของเครื่องจักรชำรุด เครื่องจักรไม่ได้การไม่ได้รับการดูแลรักษาทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ ข้อนี้นะคะที่ ND Electric ของเรานะคะจำเป็นตัวแทนจำหน่ายอุปกรณ์นะคะ Safety หรือว่าตัว Controller ต่างๆนะคะ ที่จะสามารถช่วยในเรื่องของการเครื่องจักร control ต่างๆได้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะสนใจหรือว่าอยากปรึกษาหาข้อมูลอะไรต่างๆนะคะ สามารถติดต่อมาได้ตาม ที่อยู่ที่โมให้ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ หรือว่า อยากปรึกษาก่อนไม่อยากซื้อเลย โอเค เรามีทีมวิศวกรนะคะ ผู้ชำนาญการต่างๆนะคะ ให้คอยได้คำปรึกษาด้วยค่ะ ต่อมานะคะ ข้อสี่ค่ะ ข้อสี่นะคะ เป็นสภาพร่างกายของเราค่ะ สุขภาพร่างกายของเราก็สำคัญนะคะ ไม่ว่าจะทำงานอะไรต่างๆ เราต้องมีความพร้อมทางด้านร่างกายนะคะ สมมุติว่าเราเป็นโรคหัวใจความดันต่างๆอย่างนี้นะคะ หรือว่า เราสายตาสั้น อดหลับอดนอนเพลียปาร์ตี้กลับมาเมื่อคืนนี้ค่ะ ไม่ได้นะคะ เราต้องมีความพร้อมในการทำงานค่ะ ไม่งั้นเราจะเกิดอุบัติเหตุได้นะคะเพื่อนๆ ต่อมาข้อห้าค่ะ ข้อห้านะคะ จะเป็นสภาพร่างกายไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นสภาพจิตใจค่ะ สภาพจิตใจก็สำคัญนะคะ เพื่อนๆสมมติว่าเพื่อนๆอกหัก จะไปทำงานพรุ่งนี้ฉันไปไม่ไหวแล้วฉันอกหักฉันเพิ่งโดนทิ้งมา สภาพจิตใจสำคัญค่ะ เราต้องมีสติให้มากขึ้นค่ะ หรือว่าจะต้องควบคุมอารมณ์ได้นะคะ เป็นแพนิคความเครียดสะสมจากการทำงานต่างๆ เราก็ต้องควบคุมอารมณ์แล้วก็ มีจิตใจที่พร้อมนะคะในการทำงานค่ะ ต่อมาค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อหกค่ะ เป็นสถานที่ปฏิบัติการของเรานะคะ หรือว่าเป็นสถานที่ทำงานพื้นที่ในการทำงานค่ะ มีความเสี่ยงนะคะ เช่น มีสารเคมีรั่วไหล มีคราบน้ำมัน ต่างๆนะคะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ เช่นมีเชื้อเพลิงทำให้เกิดอัคคีภัยได้นะคะ หรือว่าจะเป็นภาวะอากาศนะคะ สถานที่อากาศไม่เหมาะสม มีมลภาวะเยอะขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะ สามารถทำให้เกิดอุบัติเหตุได้เช่นกันค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะว่าหกข้อที่โมอธิบายไปข้างต้นนะคะ ทุกข้อล้วนจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ทั้งนั้นนะคะ ฉะนั้นนะคะโมคิดว่า ทุก ทุกโรงงานทุกอุตสาหกรรมนะคะ ควรมีค่ะ เฮ้ย ไม่ใช่ค่ะ ต้องมีเลยนะคะ ต้องมีเลยค่ะ safety ไว้เพื่อความราบรื่นในการทำงาน แล้วก็เพื่อความปลอดภัยตามมาตรฐานสากลนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ คิดถึง safety ก็อย่าลืมคิดถึง ND Electric ด้วยนะคะ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะรบกวนเพื่อนๆนะคะ กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องนะคะ แล้วก็จะมาได้ดูว่า กดกระดิ่งให้ด้วยค่ะ จะได้รู้ว่าคลิปหน้านะคะ เรามีคลิปอะไรนะคะ มาแนะนำเป็นความรู้ให้เพื่อนๆอีกค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ